น้ำเกลือขวดที่สองแล้วนะคะ มาให้น้ำเกลือกัน วันนี้น้องมีแรงขึ้นเยอะเลย มีแรงขึ้นเยอะเลย เมื่อเช้าให้น้ำเกลือไปแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนขวดให้ด้วย อึบ แล้วก็ลองป้อนข้าวนะคะ แต่ว่าอ้วก กินไม่ได้ อ้วก ก็เลยเดี๋ยวให้น้ำเกลือต่อ ให้น้ำเกลือต่อ เพราะว่ายังกินข้าวไม่ได้อยู่ ยังอ้วกอยู่นะคะ ขอไล่สายก่อนเดี๋ยวนิดนึงนะรอยข้าวเปื้อนเต็มเลย เดี๋ยวอันนี้ให้น้ำเกลือก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย